มาแล้วนะ เป็นอุปกรณ์ป้องกันสัตว์เลื้อยคลานพวกคางคกพวกตะขาบพวกงูเข้าใน ห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวแกะดูเลย ตามขนาดที่สั่งไป นะ ดูขนาดท่อประปาที่บ้านท่อน้ำทิ้งที่บ้านให้ดีว่าขนาดไหนแล้วก็สั่งตามขนาดท่ออันนี้คือ2นิ้ว นะ2นิ้วก็ไปสวมใส่ ข้างนอกสิ่งที่เราจะใส่นะเป็นท่อน้ำทิ้ง ป้องกันงูสัตว์เลื้อยคลานเข้านะ ยี่ห้อนี้ สั่งมาใน ร้านค้าออนไลน์เดี๋ยวจะแนบ ลิงก์ให้นะครับถ้าใครสนใจ เดี๋ยวไปดูไปใส่ติดตั้งกันเลย
นี่นะก็มาถึงแล้วจุดที่เราจะใส่ ที่แรกเดิมเราใส่ตะแกรงไว้เนี่ย นะมันก็จะมี เรื่องเศษฝุ่นเศษผม ตันบ้างแล้วก็ไม่เป็นไรก็ถอดออกนะ เราก็จะใส่ตัวที่เรา สั่งมานี่แหละ นะมันจะเปิดอัตโนมัตินะเวลาน้ำไหล ออก นะแล้วก็ เอาสวมใส่แบบนี้นะแล้วก็หาค้อนหรือหาอะไรตอกให้แน่นนะหาไม้ก็ได้นะถ้าค้อนเดี๋ยวมันจะแตก ไม้เคาะๆขอบๆนะ คอยดูแล้วกันนะผมจะเคาะขอบๆอันนี้สวมให้แน่นกันนะ เห็นไหมน้ำไหลปุ๊บมันก็จะไหลมันจะเปิดฝาอัตโนมัติ เนี่ยเห็นไหมมันจะเปิดฝาอัตโนมัติ ดูลักษณะนะ เราสวมให้แน่นเลยนะ นี่เวลาน้ำไหลมันจะเปิดแบบนี้ จากนั้นพอน้ำหยุดมันก็ปิดนะป้องกันคางคกเขียดตะปาดสัตว์เลื้อยคลาน หรืออะไรต่างๆ ตะขาบเนี่ยป้องกันการ เข้าของสัตว์เลื้อยคลาน จากนั้นนี่ก็เราก็หา แล้วก็เอามือตอกหน่อยก็ได้นะถ้าอย่างนั้นเราก็เอาไม้ตอกอีกทีนึง ตอกให้แน่นนะเวลาน้ำไหลมาจะได้ไม่หลุด ก็ถือว่าใช้งานได้แล้วนะ ปลอดภัย